เป็นอย่างไรไปติดตามกับคุณทัศนีประกอบบุญผู้สื่อข่าวของเรานะคะตอนนี้ติดตามกลุ่มชาวนาไปทำข่าวอยู่ที่นั่นคุณทัศนีคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะมาติดตามความเคลื่อนไหวการชุมนุมของเกษตรกรชาวนาในวันนี้นะคะซึ่งล่าสุดค่ะในส่วนของนายระวีรุ่งเรืองนะคะในฐานะประธานเครือข่ายชาวนาไทยค่ะได้นำผู้ชุมนุมกลุ่มชาวนานะคะเข้าพบหลวงปู่พุทธอิสระที่เวทีแจ้งวัฒนะค่ะแล้วก็ได้เดินได้นำมวลชนนะคะกลุ่มชาวนาเคลื่อนขบวนมาพร้อมกับหลวงปู่พุทธอิสระที่ด้านหน้าสำนักงานอัยการสูงสุดค่ะเพื่อทวงถามความคืบหน้าในคดีโครงการรับจำนำข้าวแล้วก็การตรวจสอบการทุจริตในโครงการรับจำนำข้าวค่ะ โดยบรรยากาศล่าสุดขณะนี้นะคะที่หน้าสำนักงานอัยการสูงสุดค่ะทางแกนนำกลุ่มชาวนานำโดยนายระวีรุ่งเรืองประธานเครือข่ายชาวนาไทยนะคะแล้วก็นายณัฐวัฒน์ชั้นอินงามค่ะในฐานะ ผู้ประสานงานกลุ่มเครือข่ายชาวนาไทยนะคะแล้วก็หลวงปู่พุทธอิสระค่ะได้นำกลุ่มชาวนานะคะมาชุมนุมที่ด้านหน้าสำนักงานอัยการแห่งนี้นะคะเพื่อที่จะเรียกร้องนะคะแล้วก็ทวงถามถึงความคืบหน้าในการดำเนินการนะคะของทางอัยการสูงสุดในคดีการตรวจสอบการทุจริตโครงการรับจำนำข้าวค่ะซึ่งทางแกนนำนั้นนะคะก็ได้มีการระบุว่าได้มีการยื่นเรื่องให้กับอัยการสูงสุดนะคะได้ดำเนินการตั้งแต่วันที่สิบกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาและผ่านมาหลายอาทิตย์แล้วนะคะแต่ก็ยังไม่มีความคืบหน้าค่ะขณะที่กลุ่มเกษตรกรชาวนานั้นก็ได้รับความเดือดร้อนอย่างมากนะคะวันนี้จึงได้มาทวงถามค่ะแต่บรรยากาศณขณะนี้เป็นไปอย่างตึงเครียดนะคะเนื่องจากว่าเมื่อมาทวงถามแล้วนะคะยังไม่มีความคืบหน้าขณะที่เลขาธิการสำนักงานอัยการสูงสุดค่ะก็ระบุว่าสาเหตุที่ไม่มีความคืบหน้าเพราะว่าขาดหลักฐานของส่วนชาวนานะคะที่ส่งเอกสารหลักฐานไม่ครบนั่นก็คือใบประทวนนะคะแต่ว่าในส่วนของผู้ชุมนุมก็ระบุว่าณขณะที่วันที่ได้มีการมาเรียกร้องได้มายื่นหนังสือนะคะแล้วก็เอกสารต่างๆกับไม่มีการให้คำแนะนำหรือข้อเสนอแนะในการที่จะเรียกเอกสารเพิ่มเติมอย่างไรจนปล่อยเวลาล่วงเลยมานะคะแล้วก็ได้รับคำตอบแบบนี้จึงไม่พอใจสถานการณ์จึงตึงเครียดค่ะเดี๋ยวเราจะไปรับฟังบรรยากาศการสนทนาสดๆนะคะระหว่างทางแกนนำ กลุ่มเกษตรกรชาวนาค่ะแล้วก็ในส่วนของเลขาธิการสำนักงานอัยการสูงสุด
ยังไม่ดำเนินการอะไร
ผมอยากจะชวนไปนั่งคุย แล้วผมอธิผมยอมรับผิดว่ามันช้า
ไม่ใช่พูดตอนนี้
พี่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 ต้องเข้าใจผมนิดนึงเดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่พี่เดี๋ยวนะพี่ฟังผมนิดนึงพี่เข้าใจผมนิดนึงภารกิจตรงๆของผมมันไม่ใช่เรื่องนี้โดยตรงพี่เข้าใจไหม การให้ความช่วยเหลือเนี่ยเราทำนะ เราน่ะช้าจริงยอมรับว่าช้า แต่ไม่ใช่เราไม่ทำ
เนี่ย ไม่ใช่เมื่อกี้ถ้าพี่พูดว่าขอโทษพี่น้องชาวนาวันนี้เราทำงานช้าไปหน่อยนะฉะนั้นเราขาดเรื่องนี้คำนี้มันจะไม่มีอารมณ์กันเลยแต่พี่บอกว่าวันนี้ชาวนาไม่มีเอกสารมาให้ใบประทวนไม่มีมันก็เลยนะ
ผมอาจจะอธิบายผิด แต่ว่าหนึ่งภารกิจของพวกผมตรงๆเนี่ยที่ผมพยายามจะบอกว่ารับผิดชอบในการดำเนินคดีอาญาทั่วประเทศนะครับโอเคนะ เราก็ทำตรงนั้นเป็นหลัก ส่วนการให้ความช่วยเหลือทางกฎหมายเนี่ยเราทำแต่การดำเนินคดีเนี่ยเราต้องสอบข้อเท็จจริงละเอียดเราอาจจะไม่เหมือนทนายเราทำความที่มันละเอียด
ต้องอธิบายทีหลังแต่ตอนนี้ตั้งแต่รับเรื่องขอโทษนะครับอัยการสูงสุดช้าไปหน่อยอย่างนี้ต้องรู้ขอยอมรับผิด
ยอมรับผิด
ยอมรับผิดตั้งหน่อยว่าระบบราชการน่ะมันช้า
แล้วจากนี้
ไปปรึกษากัน
ค่ะจากการที่ได้มีการพูดคุยกับเลขาธิการสำนักงานอัยการสูงสุดค่ะคำตอบที่ได้รับเป็นยังไงบ้าง
ไม่เป็นที่พอใจอะครับเพราะว่ามันก็ทำตอบแบบระบบราชการน่ะ
จากที่มีการพูดคุยกันเมื่อสักครู่ได้มีการทวงถามอะไรกันยังไงบ้าง
ก็ทวงถามว่าตั้งแต่วันเรายื่นเรื่องในวันนั้นถึงวันนี้ เเดินเรื่องไปถึงไหนแล้ว ซึ่งคำตอบที่เราเข้าใจได้ว่ายังไม่ทำอะไรเลย เพราะฉะนั้นเมื่อ ไม่ได้ทำอะไรเลยแล้วขอให้เราเอาเอกสารในวันนี้เรามองว่า อัยการสูงสุดไม่ได้สนใจความเดือดร้อนของชาวนาไม่ได้ให้ความใจ ชาวนาหรือว่าประชาชนที่เดือดร้อนเท่าที่ควร มันสะท้อนถึงว่าระบบราชการนั้น เช้าชามเย็นชามไม่ให้ความสำคัญอย่างนี้ครับคือเขาไม่ทำงานให้เรา
นอกจากในส่วนของการที่ให้คำตอบที่ไม่เป็นที่น่าพอใจในส่วนของการอ้างว่าทางชาวนาส่งเอกสารไม่ครบแล้วแล้วเกิดความไม่พอใจแบบนี้ค่ะหลังจากนี้ยังคงชุมนุมกดดันต่อไปหรือว่าให้เวลาของทางสำนักงานอัยการสูงสุดไปพูดคุยหารือกันประเด็นอะไรบ้าง
ก็พวกเรายังอยู่ที่นี่เพื่อรอคำตอบที่น่าพอใจนะครับ
คำตอบที่น่าพอใจที่เราอยากได้
คือต้องยอมรับผิดกับเราด้วยแล้วก็ขั้นตอนต่างๆปัจจุบันนี้ที่ทำมาไม่ได้ยอมรับผิดเลยทุกส่วนราชการตั้งแต่นายกรัฐมนตรีลงมา ผู้บริหารในรัฐบาลไม่เคยยอมรับผิดเลยว่าที่บริหารเรื่องโครงการรับจำนำข้าวผิดพลาดไม่เคยขอโทษชาวนาไม่เคยออกมาพบชาวนาเพราะฉะนั้นต้องออกมาต้องมาตามหาตลอด อัยการสูงสุดเช่นเดียวกันเราก็ถือว่าเป็นหน่วยงานราชการที่เป็นที่พึ่งของเราในด้านยุติธรรม เราก็อุตส่าห์มายื่นเรื่อง เขาก็ไม่เคยให้ความสนใจเราเราเรื่องตั้งวันนั้นเรายื่นเรื่องตั้งแต่วันนั้นก็ครึ่งเดือนแล้ว มาติดตามทวงถามความคืบหน้าในวันนี้ ไม่มีอะไรคืบหน้าเลยไม่เห็นมีอะไรเลยยังเป็นแค่กระดาษแผ่นเดียวที่เราส่งในวันนั้นเอง
นอกจากในส่วนของคำตอบที่เราอยากให้มีความรับผิดชอบกรณีที่ยังไม่มีความคืบหน้า แล้วก็ในเรื่องของการอ้างเรื่องเอกสารไม่ครบต่างๆเนี่ยค่ะแล้วจะต้องให้ทางอัยการสูงสุดดำเนินการหลังจากนี้อีกกี่วันหรือจะต้องได้รับคำตอบจากทางอัยการสูงสุดกำหนดวันไหมคะว่าจะต้องมีความคืบหน้าทางคดีอะไรเมื่อไหร่ยังไงอะค่ะ
ยังไม่ได้กำหนดนะเดี๋ยวต้องคุยกับมองแล้วที่ เลขามาพูดคุยนั่นน่ะ ยังไม่รับผิดชอบอะไรเลยเดี๋ยวต้องมาดูกันว่าจะมาพูดคุยรอบใหม่สัก ใครที่จะมาตัดสินใจแทนเราได้ เลขาสามารถ มารับปากเราไปแล้วก็ทำได้หรือไม่อย่างไงเดี๋ยวต้องคุยกันในคณะในกับชาวนาด้วยผมคงตัดสินใจคนเดียวไม่ได้
วันนี้ที่ให้เวลาไปหารือเนี่ยค่ะให้เวลากี่นาทีอะ
ไม่ได้กำหนดไว้ฮะเราก็จะนั่งคอยอย่างนี้จนฝ่าเขาจะมา
ยังคงชุมนุม
ถูกต้องครับ
วันนี้จะไม่การยอมถอยกลับไปก่อนหากมีการมาขอร้องจากฝ่ายต่างๆ
ถูกต้องครับก็ต้องต้องมานั่งคุยให้เป็นที่พอใจก่อนครับตอนนี้เรายังไม่พอใจ ต้องให้มาพูดคุยเขากำลังปรึกษากันอยู่ออกมาตอนไหนเราก็คุยกันตอนนั้น
ณขณะนี้เองค่ะในส่วนของข้อมูลที่คุณณัฐวัฒน์ได้เคยระบุว่ามีส่วนของฝ่ายรัฐบาลประสานงานมาว่าจะมีการจ่ายเงินในโครงการจำนำข้าวให้เกษตรกรภายในสามวันหลังจากวันที่มีการประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวันอังคารล่าสุดขณะนี้มีการจ่ายเงินเป็นบางพื้นที่แต่ก็ไม่ใช่จำนวนที่มากตรงนั้นเองเนี่ยค่ะยังคงอยู่ในเงื่อนไขของคำตอบที่เราจะต้องมีการเคลื่อนไหวต่อ
ไม่จริงๆไอ้เรื่องจ่ายจ่ายเงินจำนำข้าวเราก็เช็คไปแล้วนะปรากฏว่ามันมีมาแค่วันเดียว และหลังจากนั้นก็ไม่มีอีกเลยจำนวนเงินก็แค่แปดสิบล้านเจ็ดจังหวัดเงินจังหวัดก็ได้หกล้านแปดล้านสิบล้าน ซึ่งณวันนี้ก็ไม่มีการจ่ายแต่ว่าธกสเปลี่ยนแนวใหม่ไปบอกว่าให้เรากู้เงินกับธกสแทนซึ่งมันไม่ใช่เงื่อนไขที่เราตกลงกันนะว่าถ้ารัฐบาลจริงใจจะจ่ายต้องจ่ายไล่จ่ายให้เราอย่างน้อยวันละร้อยล้าน อันนี้เงินไม่ไม่เข้าไม่เข้าเราก็ถือว่าเออมันก็เป็นความชอบธรรมที่เราก็ต้องเคลื่อนไหวกดดันต่อไปนะครับซึ่งซึ่งซึ่งรัฐบาลก็ได้แต่ทุกเวลาไปวันๆหนึ่ง นะไม่ไม่น่าจะเกิดประโยชน์อะไรกับพี่น้องชาวนาแน่นอนดูแล้ว
ที่เคยระบุไว้ว่าความชัดเจนตรงนี้ไม่มีแล้วก็ไม่มีการจ่ายเงินให้กับชาวนาที่ได้รับความเดือดร้อนครบในทุกๆพื้นที่แล้วก็เป็นบางส่วนเท่านั้นจะเป็นเงื่อนไขของการชุมนุมครั้งใหญ่ก็คือในสัปดาห์หน้าก็คือจะมีการชุมนุมครั้งใหญ่
ในสัปดาห์หน้าคิดว่าทุกภาคกำลังจะออกมาหารือกันเพราะว่าคงแม้แต่จังหวัดอุทัยธานีที่เราเช็คไปก็ยังไม่มีเงินเข้ามานะครับฉะนั้นฉะนั้นทุกจังหวัดตอนนี้เตรียมพร้อมแล้วรอส่งสัญญาณอย่างเดียวว่าถ้าพวกเราชาวนาทุกคนพร้อมเนี่ยจะทำอะไรที่กดดันทำให้รัฐบาลหนึ่งจ่ายเงินหรือถ้าไม่จ่ายเงินก็ต้องให้รัฐบาลออกไปให้ได้นะครับอันนี้เราวางแผนไว้แล้วภายในอาทิตย์หน้าคิดว่าน่าจะได้ เคลื่อนไหวครั้งยิ่งใหญ่ที่เราเตรียมการไว้นะครับ
ขณะที่ทางองค์กรอิสระ สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.
วันนี้ได้มีการเชิญให้นายกรัฐมนตรีมารับทราบข้อกล่าวหาแต่ก็ปรากฏว่าวันนี้ดูเหมือนจะเลื่อนหรือไม่ได้เข้ามารับทราบข้อกล่าวหาค่ะตรงนี้ เป็นยังไงบ้างคะ
ก็เราเข้าใจได้อยู่แล้วว่า ที่ปปชเรียกมานั้น สามารถเลื่อนได้อีกสิบห้าวันเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าผมก็เข้าใจกันตั้งแต่วันนั้นแล้วว่า นายกจะไม่มาแล้วก็นัดเลื่อน เข้าใจได้ฮะเขาทางรัฐบาลก็ต้องดึง ดึงเวลาไปแต่ว่ามันดึงไปไม่ได้ไม่เกินสามสิบวันเคยคุยกันครับ
ต้องรอดูหลังจากที่มีการเลื่อนครบกำหนดแล้ว
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
แต่มองว่าการที่ในส่วนของ วันที่คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริต หรือปปช ให้มารับทราบข้อกล่าวหาแต่นายกกลับมีการเลื่อนตรงนี้มองถึงความไม่จริงใจในการที่จะยอมรับหรือแก้ไขปัญหาให้กับชาวนา
ส่วนนั้นแน่นอนอยู่แล้วถ้าเขายอมรับและคิดจะแก้ไขปัญหากับชาวนาเขาแก้ไปแล้ว ปัจจุบันนี้เขาไม่แก้และเขาไม่เคยพูดคุยกับชาวนาเลยนอกจากไปให้ข่าวทางสื่อว่าจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้อันนั้นเราก็เห็นได้แล้วว่าไม่จริงใจต่อชาวนา นะไม่จริงใจเพราะฉะนั้นในการ ยื่นฟ้องปปชเรื่องการทุจริตเราเข้าใจได้แล้วเขาคงเล่นแง่ทางกฎหมายจนถึงที่สุดจนกระทั่งเขาดิ้นไปไปไปไหนไม่ได้แล้วณปัจจุบันนี้เขาก็ใช้กลยุทธ์ทุกอย่างนะครับเพื่อซื้อเวลาไปเรื่อยๆ เพื่อเอ่อ ให้รัฐบาลได้ครองอำนาจต่อไปเขาไม่ได้คำนึงถึงความเดือดร้อนของชาวนาหรือว่า ผลกระทบต่อเศรษฐกิจและก็ความมั่นคงโดยรวมของประเทศครับ
นี้ค่ะเคลื่อนมวลชนกลุ่มชาวนาจำนวนเท่าไหร่อะคะในวันนี้ที่มา
ที่มาที่มาก็ประมาณห้าร้อยกว่าคนครับ ครับครับ
ก็คือจะปักหลักรอตรงนี้จนกว่าจะได้รับคำตอบ
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะและนี่ก็คือบรรยากาศล่าสุดนะคะที่ทางแกนนำนะคะไม่ว่าจะเป็นคุณระวีแล้วก็คุณณัฐวัฒน์นะคะจากเครือข่ายชาวนาไทยแล้วก็ในส่วนของหลวงปู่พุทธอิสระนะคะที่ได้ให้ความช่วยเหลือกลุ่มเกษตรกรชาวนาที่ได้รับความเดือดร้อนจากโครงการรับจำนำข้าวที่ยังไม่ได้รับเงินจากทางรัฐบาลอยู่ณขณะนี้และได้รับความเดือดร้อนอย่างมากนะคะ แล้วก็บรรยากาศล่าสุดขณะนี้ค่ะจะเห็นนะคะว่ากลุ่มชาวนานะคะซึ่งคุณระวีระบุว่ามีจำนวนกว่าห้าร้อยรายนะคะได้มาปักหลักชุมนุมเพื่อที่จะรอคำตอบนะคะจากทางเลขาธิการสำนักงานอัยการสูงสุดนะคะถึงความคืบหน้า ในการดำเนินการนะคะทวงถามกรณีที่ได้มีการยื่นให้ตรวจสอบการทุจริตในโครงการรับจำนำข้าวตั้งแต่วันที่สิบกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดที่ผ่านมาผ่านมาจนถึงณวันนี้นะคะ เป็นเวลาสิบกว่าวันแล้วแต่ก็ยังไม่มีความคืบหน้าใดๆค่ะเมื่อชาวนาได้รับคำตอบที่เราที่ทางเลขาธิการสำนักงานอัยการสูงสุดระบุนะคะ ว่าเนื่องจากเอกสารหลักฐานไม่เพียงพอชาวนาส่งเอกสารไม่ครบขาดใบประทวนบางส่วนจึงทำให้กลุ่มชาวนาไม่พอใจอย่างมากเพราะณวันที่ได้มาส่งเอกสารหลักฐานเมื่อได้สอบถามก็ไม่ได้มีการทักท้วงแต่อย่างใดว่าขาดเอกสารส่วนไหนหรือไม่แต่เมื่อได้มาทวงถามความคืบหน้าทางคดีกับมีการระบุว่าขาดในเอกสารหลักฐานต่างๆและณเวลานี้นะคะก็ยังคงเป็นการให้เวลาของทางสำนักงานอัยการสูงสุดได้ไปหารือกันเพื่อที่จะนำคำตอบนะคะมาบอกกับกลุ่มชาวนา ว่าจะมีการดำเนินการหลังจากนี้อย่างไรและจะมีความคืบหน้าทางคดีได้เมื่อไหร่และหากคำตอบไม่เป็นที่น่าพอใจก็จะปักหลักชุมนุมที่หน้าสำนักงานอัยการสูงสุดแห่งนี้